เอ็กซ์ ซี วี เอฟ คืออะไร มือใหม่หัดถักโครเชต์ต้องรู้ แค่รู้สัญลักษณ์พื้นฐานพวกนี้ก็สามารถอ่าน pattern ได้แล้ว เริ่มสัญลักษณ์แรกนะคะก็คือการขึ้นโซ่นั่นเอง พื้นฐานอันแรกเลยคือการถักโซ่ สัญลักษณ์ก็คือ ซี เอช นั่นเองก็คือ chain นะคะ โซ่ ตัวถัดมาก็คือ X นะคะ หรือการควักไหมคอทอ บาง pattern จะใช้คำว่า เอส ซี นะคะ ที่ย่อมาจาก Single Crochet หรือการควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ตัวถัดมาสัญลักษณ์ V ก็คือการถัก X สองครั้งลงในหลักเดียวกัน หรือคือควักธรรมดาสองครั้งนะคะในหนึ่งหลัก มันจะเป็นการขยายชิ้นงานนะ บาง pattern นะคะจะใช้ตัวย่อ ไอ เอ็น ซี ที่ย่อมาจาก increase การเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวถัดมาก็คือสัญลักษณ์ A เป็นการถักรวบห่วงนะคะ เอาไว้ใช้ในการที่เราจะแบบย่อชิ้นงานหรือว่าลดขนาดชิ้นงาน เราจะควักไหมขึ้นมาจากสองหลักนะคะ แล้วก็รวบทีเดียวให้เหลือหนึ่งหลัก บาง pattern นะคะจะใช้ตัวย่อ ดี อี ซี หรือก็คือ decrease นะคะ การลดห่วงค่ะ ตัวที่ห้าคือการถัก F ตัวย่อก็คือ ดี ซี หรือ double crochet นะคะ คือเราจะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งก่อน แล้วค่อยควักไหมขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะปลดไหมออกทีละสองห่วงค่ะ จนเหลือหนึ่งห่วง พันหัวเข็ม ควักไหมขึ้นมา ปลดหนึ่งครั้ง ปลดสองครั้งนะคะ การถัก F สัญลักษณ์ตัวที่หกคือตัว T เราจะถักคล้ายๆ F เลยนะคะ แต่ว่าเราจะปลดห่วงทีเดียวครั้งเดียว ก็คือตัวย่อก็คือ เอช ดี ซี หรือ Half Double Crochet นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดห่วงทั้งหมดทีเดียวจนเหลือหนึ่งห่วงเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือสัญลักษณ์ C หรือ Slip Stitch นะคะ เป็นการถักที่เอาไว้ปิดชิ้นงานหรือว่าถักเลื่อนห่วงนะคะ คือเราจะควักไหมขึ้นมา เราจะลอดห่วงทีเดียวเลย อย่างอันนี้คือการเลื่อนห่วงนะคะ คือควักไหมขึ้นมาแล้วก็ลูดผ่านไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องพัน ไม่ต้องควักอีกรอบนะคะ เป็นการเลื่อนห่วงเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง แค่จำสัญลักษณ์ เอ็กซ์ ซี วี เอฟ ได้ก็อ่าน pattern ได้ครึ่งจักรวาลแล้วค่ะ